ผมทีมงานเงินดี <laughs> ที่พ่อมาอยู่บ่มื้อนี่ อ๋อพ่อไม่อยู่ วันนี้เจ้าเงินดีลูกสาวมาแทน ได้ข่าวว่าเขาไปโดนอะไรมานะลูก
ชนกับพ่อค่ะ
ชนคอกมานะครับ พี่น้องเห็นรอยแผลในนัดที่แล้วนะครับ วันนี้ ข่าวบอกแล้วนะครับไอ้เจ้าเงินดีชน ตอนนี้มีน้ำเชื้อจำหน่ายแล้ว
มีแล้วค่ะผลิตไม่ทัน
ชุด ผลิตไม่ทันเลยนะครับ ยินดีกับทีมงานยิ่งยงฟาร์มจำหน่ายชุดเท่าไหร่ลูก
ชุดละ5,000ค่ะ 12
ชุดละ 12 หลอด ถ้าพี่น้องมางานนี้ล่ะ 12 เหมือนเดิม
ก็อาจจะ12แต่ว่าก็แถมเสื้อค่ะ
ครับผม 12 แถมเสื้อนะครับ วันนี้ลูกสาวเก่งแล้วนะครับ มา ดูแลแทนคุณพ่อได้แล้วนะครับ เห็นอยู่งานเมืองเตาตัวเล็กๆอยู่ตอนนี้เป็นสาวแล้วนะครับ พร้อมกับน้องหมูหยอง นี่ครับ เงินดีกับหมูหยองนะครับ ผม เสื้อเจ้าหมูหยอง ตัวเท่าไหร่ลูก
ตัวแขนสั้น250แขนยาว300ค่ะ
ติดต่อได้ที่ไหน
ติดต่อได้ที่ยิ่งยงฟาร์ม
ยิ่งยงฟาร์มนะครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนที่แล้วผมทายแต่หมูหยองผมไม่ได้สัมผัสทีมงานยิ่งยงฟาร์มนะครับ เสื้อหมูหยองมีจำหน่ายแล้วนะครับ จากทีมงานยิ่งยงฟาร์ม นะ ลูกตาออกจากคอกมาเลย ขอบคุณมากมากครับ ครับผม หมูหยองกับเงินดีนะครับ ยิ่งยงฟาร์ม